สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายชูชีพ พงษ์ไชยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณครับ พี่ๆน้องๆ ชมรมสื่อมวลชนส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่กรุณามาท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เที่ยวได้ทุกประเภทเลยนะครับ ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงสุขภาพ เชิงศิลปวัฒนธรรมนะครับ ต่างๆ เหล่านี้สามารถมาที่แม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับ ก็ขอเรียนว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ 7 อำเภอนะครับ 45 ตำบล 415 หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตลอดทั้ง 7 อำเภอของเราเนี่ยติดแนวชายแดนนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเมียนมาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามีลักษณะของประชากรที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ใน 9 ชาติพันธุ์หลัก และก็ 13 กลุ่มย่อย ซึ่งสิ่งนี้คือมนต์เสน่ห์นะครับ ที่นักท่องเที่ยวต้องการมาสัมผัสวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมที่เรียบง่ายของกลุ่มชาติพันธุ์ดังกล่าว ประกอบกับพื้นที่นะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดในประเทศไทยครับ 83.42% เพราะฉะนั้นทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่เป็นทิวเขาสลับซับซ้อนนะครับ มีมนต์เสน่ห์เช่นเดียวกันในด้านพื้นที่คือการเข้าถึงที่ยากลำบาก เพราะฉะนั้นท่านใดมาเนี่ยต้องตั้งใจมาแล้วก็เก็บความประทับใจกลับไปในโค้งต่างๆของเรานะครับ ถ้ามาจากอำเภอปายเนี่ย 2,024 โค้งนะครับ เส้นทางทางหลวง 1095 ถ้ามาจากทางใต้คือผ่านทางแม่สะเรียงจากอำเภอฮอดเชียงใหม่เข้ามาเนี่ยเขาเรียกเส้น 108 ครับ อันนี้ 1,864 โค้ง พอรวมกันแล้วถ้าใครขึ้นเป็นวงกลมลงเป็นวงกลมนะครับ 4,080 โค้งครับ ทุกคนต้องมาสัมผัสนะครับ โค้งที่เป็นมนต์เสน่ห์นะครับ เข้ามาถึงที่จังหวัดแล้วก็จะได้พบการใช้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ผมได้เรียนนะครับ มีทั้งกะเหรี่ยง อันนี้มากที่สุดในจังหวัดของเราครับ 45% ไทยใหญ่นะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นคนไทยพื้นเมืองอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น 2% ก็จะเป็นชาติพันธุ์ที่เป็นชาวเขาครับนะครับ ม้งนะครับ อาข่า ลาหูนะครับ ละเวะนะครับ ต่างๆ เหล่านี้ ปะโอเนี่ย ทุกคนมีการแต่งกายนะครับ ทุกชนเผ่า ทุกชาติพันธุ์มีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนอยากมาสัมผัสนะครับ มาใส่ชุดของเขา ผมก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พอรวมความเป็นแม่ฮ่องสอนแล้ว แม่ฮ่องสอนจึงมีมนต์เสน่ห์ที่คนทุกคนเนี่ยอยากมาค้นพบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ กับทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ที่เราอยู่กัน เพราะฉะนั้นแม่ฮ่องสอนเนี่ยจึงเป็นเมืองนะครับ แห่งความสุขสงบของผู้อยู่อาศัย และก็ผ่อนคลายสำหรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยี่ยมเยือนครับ ประเพณีกิจกรรมต่างๆ เรามีให้ชมตลอดทั้ง 12 ปี อย่างเช่นเดือนในห้วงนี้ก็ห้วงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็ใกล้วาระดิถีขึ้นปีใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เวียนมาบรรจบกันนะครับ ผมในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ขอเรียนทุกท่านว่านะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้มีความสุขความเจริญนะครับ ท้ายนี้ผมขออาราธนาครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือครับ บารมีขององค์พระธาตุดอยกองมูนะครับ บารมีของพญาสิงหนาถราชา ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองให้มีแม่ฮ่องสอนในทุกวันนี้นะครับ พร้อมกับพรใด ๆ อันประเสริฐทุกการทั่วโลกหล้าได้โปรดดลบันดาลจตุรพิธพรครับ อายุวรรณะสุขะแก่ทุกท่านครับ ครอบครัวอบอุ่นสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนามีความสุขมากๆนะครับ
ท่านคะ เดี๋ยว